สวัสดีครับ เรามาดูกันนะครับว่า กินก่อน on ของ iPhone 7 นะครับ iPhone 7 Intel นะครับ เป็น CPU Intel นะครับนะ การที่กินกระแสก่อน on นี้นะครับ เราจะตรวจซ่อมกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยคือ ถ้าเรายังไม่เคยซ่อม หรือไม่มีประสบการณ์การซ่อมวงจรจำไม่ได้ว่า จุดกินก่อน on มันอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วก็ลายไฟก่อน on เนี่ยมีลายไฟอะไรบ้างนะครับ ใน คลิปผ่านๆมาหลายคลิปนะครับ คลิปพื้นฐานเบื้องต้น ผมก็จะสอนไปแล้วนะครับว่า วงจร โทรศัพท์เนี่ยนะครับ มันจะประกอบไปด้วย ระบบไฟอยู่ 2 ส่วน ใหญ่ๆนะครับ ก็คือไฟก่อน on และไฟหลัง on นะครับ ในระบบไฟ ก่อน on ก็จะมี 2 ลายหลักๆ แล้วก็ในรุ่นใหม่ขึ้นมาก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 3 ลายหลักนะครับ ใน iPhone 7 ขึ้นไปนะครับเรามาดูนะครับ iPhone 7 นะครับอาการกินก่อน on อาการกินก่อน on หมายถึงอย่างไรใช่ไหมครับ อาการกินก่อน on ก็หมายถึงว่า เราจับ power supply เข้าไปที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับเนี่ยขั้วแบตเตอรี่ เราจับ power supply ปุ๊บเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วนี้ นะครับ ขั้วแบตเตอรี่ มีการกินกระแสทันทีนะครับ ไม่ว่าจะกินเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ กินมากกินน้อยกินแบบ เท่าไหร่ก็หมายถึงว่ากินกระแสก่อน on นะครับ กินตั้งแต่ 0.02 มิลลิแอมขึ้นไปจนเท่าไหร่ก็ช่าง แต่ว่ามันก็จะมีว่ากินมากกินน้อยบางทีกินน้อยๆแต่เปิดติดนะครับ อาการของมันก็จะทำให้ แบตเตอรี่หมดเร็ว หรือว่าเครื่องกินแบตนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันกินกระแสมากๆ ก็ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับ แต่ถ้ามันกินกระแสน้อยๆเนี่ยเครื่องเปิดติดแต่ว่ากินแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเครื่องกินแบตนะครับ ใส่แบตเปลี่ยนแบตใหม่เท่าไหร่ก็อยู่ได้ไม่ถึงวันนะครับ กินแบตผิดปกตินั่นก็คือมันก็จะมีอาการช็อตก่อน on อยู่ ในการช็อตก่อน on อันดับแรกเลยคือเราต้องดู ที่วงจรก็ต้องมาดูที่ วัดที่ ลายแบตเตอรี่นะครับลายแบตเตอรี่นะครับ PPV แบตเนี่ยลาย PPV แบตเนี่ยนะครับเราก็วัดเลยนะครับ วัดค่าไดโอดเลยว่ามีค่าไดโอดอยู่ที่ ประมาณนี้ไหมของวงจรนะครับ ถ้ามีค่าไดโอด ต่ำกว่านี้ นะครับ ต่ำกว่านี้หรือว่าสูงไปกว่านี้ นะครับ ต่ำกว่านี้สูงไปกว่านี้ อยู่ที่ประมาณ 30% บวกลบ 30% เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ ค่าผิดปกตินะครับ เราก็ นี่คือลายแรกนะครับลาย PP V bat VCC ถ้าลายนี้ช็อตก็กินก่อน on นะครับ พอ เราไล่ไปเราก็จะไล่ตามวงจรลาย PP V bat เนี่ย มันวิ่งมาที่ไหนก็วิ่งผ่าน Q 2101 แล้วก็มาเข้าที่ U 2101 นะครับ อันนี้เซตนี้นะครับ IC ชุดนี้ก็จะเป็น ลายที่เห็นสีแดงๆอยู่เนี่ยก็คือไฟวิ่งมาจากขั้วแบตเตอรี่แล้วก็มาเข้า ที่ชุดนี้นะครับก็จะเป็นลาย PPV bat VCC พวกนี้ก็จะช็อตก่อน on พอลาย PP ลาย P แบตPP แบตเตอรี่เนี่ย มันก็จะมาจ่ายให้ IC ชาร์จ IC ชาร์จก็จะผลิตไฟอีกชุดหนึ่งที่มีชื่อว่า PP VCC main นะครับ PP VCC main PP VCC main นี้นะครับ มันก็จะวิ่ง ทั่วบอร์ด นะครับเนี่ยก็จะวิ่งมาเลี้ยงพวกนี้เลี้ยงพวกนี้ PPVC main หรือว่า PP VDD main เนี่ยนะครับในรุ่นเก่าๆก็จะเป็น PP VD VCC VDD ก็ ขยับขึ้นมานะครับ PP พวกนี้นะครับมันก็จะวิ่งเข้ามาที่ลาย PP VDD main ก็คือเป็นลายไฟ main หลักเพื่อที่จะจ่ายให้ IC power เรากด on ปุ๊บมันก็จะเริ่มทำงานนะครับอันนี้ก็คือลายไฟก่อนลายไฟหลัง on นะครับ จุดที่มันจะช็อตในลายไฟหลัง on นะครับในรุ่นนี้ก็จะมี3ลายนะครับก็คือ 1 ลาย PP แบตเตอรี่ VCC แล้วก็ PP VDD main นะพอ PP VDD main ปุ๊บมันจะมีอีกลายหนึ่งใน iPhone รุ่น ที่ท็อปขึ้นมาตั้งแต่ iPhone 7 ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีลาย PP V Boost นะครับ PPV Boost ตัวนี้ขึ้นมา PP VDD Boost เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นช็อตก่อน on เหมือนกันนะครับช็อตก่อน on เหมือนกัน ถ้ากินกระแส ก่อน on เนี่ยมันก็จะมีอยู่3ลายมีตั้งแต่ iPhone 7 ขึ้นไปเลยนะครับลายพวกนี้ สิ่งที่จุดที่มันจะช็อตได้มีจุดไหนบ้างนี่นะครับ จุดที่จะช็อตในลาย VBAT ก็จะมีชุดนี้ ชุดนี้พอลาย VBAT เราเช็คแล้วมันไม่ช็อตนะครับวัดค่าไดโอดแล้วย่านไดโอดแล้วเราก็มาวัดย่าน เราก็มาวัดลาย PP VDD main นะเช็คไปเลยเนี่ยจุดนี้ จุดพวกนี้เนี่ยที่เป็น สีแดงเนี่ยตามซ็อกเก็ตพวกนี้ก็ช็อตได้เนี่ยนะครับเนี่ย ช็อตได้ทั้งหมดที่เป็น เดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยช็อตได้ทั้งหมดเลยพวกนี้นะครับพวกนี้ เนี่ย นี่ก็ช็อตได้นี่ก็ช็อตได้นะครับ ถ้ามันกินกระแสพวกนี้ก็ช็อตได้ทั้งหมดเนี่ย ไฟ PPV DD main เนี่ยก็จะวิ่งไปทั่วบอร์ดเลย ถ้าเราไม่เปิด sink มันก็จะมี sink ครอบอยู่นะครับถ้าเราไม่เปิด sink อันดับแรกเลยคือเรามาวัด PPVC main อยู่ชุดนี้ วัดชุดนี้ปุ๊บถ้าช็อตนะเราก็หาตัวร้อนเลยว่าอุปกรณ์ตัวไหนร้อนในวงจร หาไปทีละชุดทีละชุดนะครับหากลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอ PPVC main วัดดู PPVC main ไม่ช็อตเอาเราก็มีอีกลายหนึ่งลาย V boot เราก็มาดูที่ PPV boot นี่ ก็จะรู้เลยว่า พวกนี้อาการช็อตก่อน on ก็คือ3ลายที่ผมพูดไปนี้นะครับก็คือมี VBAT แล้วก็ VDD main แล้วก็ VBoot 3ลายนี้คือช็อตก่อน on ตั้งแต่ iPhone 7 ขึ้นไปนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ผมเอามา แนะนำก็คือ iPhone 7 นะครับ นะครับรู้นะครับว่าช็อตก่อน on เราจะ ไล่วงจรแบบไหนนะครับ ของ iPhone 7 เครื่อง Intel นะครับสวัสดีครับ